สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามรับชม สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาเห็นหน้าท้าวธันวาเลย หรือน้องเหนือ กำลังนอนพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าเป็นเวลาของเพิ่น เฮานั่นตี 4 บ่ มาหามตื่นนะ ตี 4 ฮอด 6 โมงเช้าพี่น้อง หากะนอนนี่ หากะหลับ ไห้กินนม กินนมแล้วก็บ่นอน ไห้อีก หากะหลับตอนเช้า โอ้ย บักหำน้อย พ่อดาวน่ะเข้ากะหัวแลงพี่น้อง เฮาน่ะเข้ากะตี 2 อ้าว บักหำนอนนำข่อยตอนหัวแลงอันนี้ เจ้านอนอยู่ ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ นี่ กะหัวแลงก็เห็นนั่งเล่นโทรศัพท์ มืนตามา บักหำมันบ่นอน เอาหมอนเต็งเอิกเพิ่นพี่น้องเอ้ย มันอันนั้น มันสะเดิดง่ายเด็กน้อย และสามพ่อแม่ลูกก็นอนอยู่นี่แหละ <laughs> บักหำก็นอนนำแม่แน่ นอนอู่แน่แหละ ยามมื้อเช้าให้นอนอู่ น้ำหนองเฮาคือเขียวงามแท้ เขียว เขียวน้ำขี้เป็ดพี่น้องเอ้ย เป็ดมาเล่นน้ำ โอ้ ดอกงิ้วปีนี้จักสิเป็นส่ำใด คือบ่เห็นดกปานใด ดกแน่ก็ต้นอยู่ห้องน้ำ เห็นมันดกแน่ ผ้าก็เต็มกระซ้ำพี่น้องเอ้ย ยามกลางเว็นใส่อันผ้าอ้อม ยามกลางคืนน่ะใส่แพมเพิร์ส เต็มกระซ้ำเลย ขวดนมอีกพี่น้องเอ้ย บ่าวดาวกำลังลุกนึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เป็นไง หนาวบ่
หนาว สบายดีเด้อพี่น้อง
ไคแน่กว่าทุกมื้ออยู่เลย 17 องศาพี่น้องเอ้ย หวัด ว่าลืมมาเข้า
พี่น้อง สโลว์สเลง
มื้อนี้คือบ่เห็นอีเอี้ยง เอ้ย ยังเช้าอยู่ บ่ทันมา นึ่งข้าวเหนียว ว่านี่เหลือหลายอยู่ข้าว
แช่มา
แช่มานำบ่ บ่อยากให้จับฮอดน้ำพู้นแหละเนาะ
เย็น
มันเย็น มื้อนี้คือบักดีโดคือบ่มาเฝ้า แต่เก่านะมาแล้ว ไปเล่นทางใดเนาะ รถน่ะก็เที่ยวอยู่เบิดคืนพี่น้องเอ้ย หมาผัดห้าว ห้ามก็ตื่นบัดนี้ นึ่งหลายเด้พี่น้อง แต่ละมื้อกะข้าวเหนียวก็ได้ เพื่อหยัง เพื่อหมานำ เหลือไว้ดี บางเทื่อนึ่งเทื่อเดียวแล้วแลงโลดพี่น้องเอ้ย แล้วแลงฮอดบ่ได้นึ่งซะ นึ่งก็ส่วนหน่อยเนาะ นอกจากมันเบิดข้าวอีหลี จั่งได้นึ่ง ครึ้มๆ ตอนเช้าๆ อากาศเย็น มาห้ามก็สินอนเฮิงติ 2 ชั่วโมงก็ตื่นเทื่อ เฮิงๆ จึงนอนฮอด 3 ชั่วโมงนะพี่น้องเอ้ย ยามกลางเว็น บางเทื่อก็ฮอด บางเทื่อก็บ่ฮอด บางชั่วโมงกว่านี่ก็ตื่น บางเทื่อก็
กลางคืนน่ะ ครึ่งชั่วโมงก็ยังยาก
มันก็เป็น จักสิว่าแนวใดเนาะ
ปะอู่บ่ได้เลย
เอ้า เอ้า เห็นกา เห็นอันนั้นด้วยนะ เชิญมากินเพิ่นได้ผู้ ป๊าด โตบักใหญ่หนึ่งดาว ผู้ม่วงเขา ผู้ วาบวาบวาบอยู่ ป๊าดโธ่ เห็นบ่
แล้ว
คันเขาเห็นอันน่ะ ปืนน่ะ เขาจิ กล้องเขาน่ะนะเนาะ ได้อยู่ส่ำนี่ มันหันหน้า หันหนีซ้ำเนาะ
แม่นเขาปรับเลย เขาผูกไปแล้ว
ควายหมอใหญ่บ่ปิด โอ้ โอ้ย ไก่มันย่าน มึงดูพี่น้อง
เพราะเขาตัวปลาคน
บ่ป๊าด ผูกแน่แล้วนะพี่น้อง มันได้แล้วบ่จักนะ ได้แล้วบ่จัก แล้วพี่น้องหากินไก่ โตใหญ่ดีเนาะ
ตัวน้อยเอา ในมุมสำเป็ดนี่
พูน ไก่ส่ำใดส่ำหนึ่งมันกินได้แสดงว่า
เอากระปั่นมันได้เอาได้
นายได้มาเลยดาว นี่ผู้จอมถ่า กลางเว็นบางคำก็กินบ่ค่อยดูปานใดนมก็ได้ กลางคืนติ เบิดคู่ขวดเลยนะ เหลืออยู่มื้อนี้ เหลือให้บักดีโดอยู่ เหลือน้อยหนึ่งบ่ เทใส่กัน ดีโดก็สิเป็นอ้วนแล้วเบิ่งดูหน้านะ ตึกตึนอยู่
เธอออกฤทธิ์อีกแล้วนะ ฤทธิ์เธอน่ะมันหลายมากเลย
เฮ้ย
ไม่ได้อยู่ไม่ได้นอน
เรื่องอยู่ไม่ต้องนอน
คันขึ้นอู่มือน่ะปะจากอู่บ่ได้เด้ ต้องจับอู่อยู่หั่นแหละ คันจับ คันปะปั๊บ เอ๊ะ แล้วคือเพิ่นมีแบบเซ็นเซอร์นี่
มันมีเซ็นเซอร์บ่ นะ ว่ามันพังเลย
เซ็นเซอร์ตรวจจับบ่ เหรอ
น่ะ
มีเซ็นเซอร์บ่ ปะปุ๊บ นี่
เป็นไงมันสิเห็นหุ่งเนาะ ดูสภาพหน้าแม่มันสิ ไม่ต้องนอน มันสิมางีบนำเพิ่นตอน 6 โมง แวกอีกเลย มันโพด มันโพดได้ลูก กลางเว็นก็ไม่ต้องนอน กลางคืนก็ไม่ต้องนอนนะ โห เห็ดคิวใช่ โอเคปะ พ่อแม่กับแม่บ่ต้องไปไสเลย ข้าวก็ไม่ต้องกิน เฝ้าหนูทั้งวันทั้งคืน โอเค น่ะ ขี่มา ขี่มา เฝ้าได้หนูนี่แหละ หือ มันคือบ่หลับบ่นอน เป็นแนวใด น่ะ น่ะ โอ้ย อายป้าลุงเด้ ผู้บ่าวเฒ่าไห้บาดนี่ โอ้ย โอ้ย ผู้บ่าวเฒ่าไห้แล้ว กำลังน่าอยู่ นั่น มากินนม บูนเสียงเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
กลางคืนก็เสียงขวมทงพุ้นแหละ
ได้ยินฮอดบ้านพุ้นแหละนี่ เป็นจั่งใดลูก ค่อยๆ กิน
เจ๊เหียน เจ๊เหียน เจ๊เหียนมาแล้ว ไปโรงเรียนเด้อมื้อนี้ 7 โมงสิฮอด 8 โมงแล้ว ได้อีหยัง ฮ้องมาพี้ ฮ้องมาเฮ็ดหยังมาพี้ เฮ้ย อีหยัง
อีหยัง แกกะเปิดด้วย
เออ เขียดน้อย เอาไว้กระถางซะ
กระถางตัวนี้
เออ เอาไว้เบิดถุงหั่นแหละ เอาลงเบิดถุง เออ เอาลง ย่อมา ย่อเข้ามาห่มพี้
มาแหว่งนี่
นางได้เขียดมาฝาก ขอบใจหลายๆ ได้เขียดมาฝาก ไปแต่งโตไปเรียน ไปปล่อยงัวก่อน พ่อดาวบ่ทันปล่อยงัวซ้ำ ไปแต่งโตไปโรงเรียน มันสวยแล้ว ไปปล่อยงัวก่อนพี่น้องเอ้ย งัวบ่ทันปล่อย นอนก็บ่เต็มอิ่มดอก สิ 8 โมงยังบ่ทันปล่อยงัวซ้ำ ก็อย่าเกิน ไผลักเกิบนี่ฮะ สองโต ดีโด้กับปุ้ยนี่ ไผลักเกิบ งัวกะโตมันสิได้ลูกกะเป็นแนวใดเด้ ยังบ่ได้ง่าย ท้องยังเบ่งอยู่ คิดว่าสิได้มา 2-3 มื้อแล้ว ยังบ่ได้อยู่ ปล่อยมันก็ลงท่งไปแล้วงัวกะพี่น้องเอ้ย คืองัวเขาเจ้าก็ แถวเฮามันบ่มีการปลูกอีหยังดอก มันบ่มีนาแซง มันแห้งแล้งเด้พี่น้อง ปล่อยไปโลดแหละงัวก็ได้ ยามแลงมันก็มา เดี๋ยวบักเถิกเหลืองโตหนึ่ง เอาไปปลูกกินตามไฮ่นานี่ เอาไปปลูกแถวไฮ่นา เหลือโตเดียวพอได้ย้ายบัดนี้พี่น้อง บายบาย ไปเรียนแล้วคุณหนูเนย นี่งัวเขาเจ้าก็ปล่อยมาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ยากปานใด เพราะว่ามีงัวเถิกตัวเดียว ย้ายเอาก็ได้ งัวซุอื่นก็ปล่อยได้เบิดแล้วเด้ มันก็ง่าย ยามนั้นมันก็มา งัวก็เริ่มง่ายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แต่เก่ามีแต่ผูกไว้งัวก็ เหลืองัวเถิกตัวเดียวก็คันได้ขายแล้วก็แล้วดอก ราคามันก็บ่สูง ราคาพอปานนั้นแหละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ